หลวงปู่ชอบบอกว่าที่เมืองเชียงใหม่นี้มีเทวดามาก มีมากกว่าภาคอื่นๆในประเทศไทย และสองสถานที่นี้คือสถานที่ที่มีเทวดามาชุมนุมกัน เพื่อขอฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นมากที่สุด อ้างอิงจากโครงการหนังสือบุรพาจารย์เล่มเก้าหลวงปู่ชอบฐานสโม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในคราวที่หลวงปู่ชอบฐานสโม ครูบาอาจารย์รูปสำคัญในสายพระป่ากรรมฐาน ได้ติดตามหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไปธุดงค์ปฏิบัติธรรมณจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ชอบเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่อยู่เชียงใหม่ว่า ในแต่ละคืนจะมีเทวดามาขอให้ท่านอาจารย์ใหญ่แสดงธรรมให้ฟังอยู่ไม่ได้ขาด พากันมาทุกวันทุกคืน และพากันมาเป็นจำนวนมาก บางคืนพากันมาเป็นจำนวนหลายพัน บางคืนพากันมาเป็นจำนวนหลายหมื่น บางคืนนั้นมามากเป็นจำนวนหลายแสนเลยทีเดียว จนมืดฟ้ามัวดินไปหมดทั้งพื้นดินและบนอากาศ การแต่งตัวของพวกเทวดาที่พากันมาฟังธรรมนั้น บางครั้งก็แต่งตัวเหมือนกับพระราชา พาบริวารมาฟังธรรม เขาจะไม่ประดับเพชรนินจินดามา ถ้าผู้ที่เป็นหัวหน้าใส่ชุดขาวมา พวกบริวารก็จะใส่ชุดขาวมาเหมือนกัน ถ้าเป็นสีแดงก็จะใส่สีแดงมาเหมือนกัน แม้แต่ท้าวจตุโลกบาล เทพผู้รักษาโลกทั้งสี่ก็ยังเคยมาขอฟังธรรมกับท่านอาจารย์ใหญ่มั่น พวกเขาพากันมาจากเขาจุมพศ เทวดามาในครั้งนั้น พากันมาเป็นจำนวนมากเป็นพิเศษ มากันเป็นแสนแสนองค์ เต็มพื้นที่ดินพื้นฟ้าไปหมดหลวงปู่ชอบยังเล่าเพิ่มเติมด้วยว่าที่เมืองเชียงใหม่นี้มีเทวดามาก มีมากกว่าภาคอื่นๆในประเทศไทย พร้อมทั้งบอกถึงสองสถานที่ที่แม้ว่าทุกที่ที่หลวงปู่มั่นไป จะมีเทวดามาขอฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นจำนวนมาก แต่สองสถานที่นี้คือที่ที่มีเทวดามาชุมนุมกัน เพื่อขอฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นมากที่สุด หนึ่งคือบ้านป่าเมี่ยงแม่สาย อยู่ในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าดูจากในแมปก็ค่อนข้างต้องขับรถเข้าไปลึกพอสมควร และสองคือถ้ำดอกคำสถานที่ที่หลวงปู่มั่นบรรลุธรรมขั้นสูงสุดระดับพระอรหันต์อยู่ในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันนั่นเอง หลวงปู่ชอบบอกว่าช่วงที่ท่านอยู่ที่ถ้ำดอกคำมีเทวดามามากจริงๆ ไปอยู่ที่ไหนเห็นเทวดามาหามาเยี่ยมมาฟังธรรมก็ไม่เคยเห็นมามากเท่ากับอยู่ที่ถ้ำดอกคำ เวลาที่พวกเทวดามาจะปรากฏว่ามันแจ้งสว่างไปทั่วบริเวณถ้ำดอกคำ แสงสว่างนั้นเป็นแสงสว่างนวลใสเหมือนกับเอาเทียนเป็นหมื่นเป็นแสนเล่มมาจุดไว้รอบๆถ้ำดอกคำจากเรื่องเล่าของหลวงปู่ชอบนี้คงจะเห็นได้ว่าถ้ำดอกคำนับเป็นสถานที่หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่ที่มีเทวดามาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากการที่ผมได้เคยไปตามรอยหลวงปู่มั่นณถ้ำดอกคำแห่งนี้ก็กล้าบอกเลยว่าด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบและพลังงานเร้นลับบางอย่างทำให้เชื่อว่าถ้ำดอกคำแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะจริงๆ หากท่านใดได้มีโอกาสมาสวดมนต์ทำบุญนั่งสมาธิก็คงจะมีเทวดามาร่วมกันอนุโมทนาไม่น้อยทีเดียว ซึ่งเร็วๆนี้ในวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนปีสองห้าหกแปดณวัดถ้ำดอกคำตำบลน้ำแพร่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่หรือบริเวณถ้ำดอกคำที่กล่าวถึงไป ได้มีการจัดงานบุญใหญ่งานกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นท่านใดสะดวกก็สามารถมาร่วมงานบุญนี้กันได้หรือสามารถร่วมบุญสร้างพระเจดีย์ได้ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับอานิสงส์จากการสร้างเจดีย์เป็นบุญใหญ่ส่งผลให้ยืดอายุขัยและต่อชะตาชีวิตของเราได้อีกทั้งยังได้ร่วมบุญในสถานที่ที่มีเทวดามาชุมนุมกันเป็นจำนวนมากรับรองว่าทุกท่านจะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่กลับไปแน่นอนก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะครับผมเมฆวัยรุ่นคล้องพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามหากท่านชอบคอนเทนต์ตามรอยครูบาอาจารย์และคอนเทนต์บอกบุญแบบนี้ก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธรรมทานและสนับสนุนค่ารถค่าน้ำมันให้กับผมด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆของทางเพจโดยเฉพาะน้ำมันไพลทองใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยกลิ่นหอมเย็นชื่นใจพุทธคุณจากคุณแม่บุญเรือนบูชาวันนี้จะมีคาถารักษาโรคแถมไปให้ด้วยจะสั่งซื้อใน TikTok Shop หรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับกราบบารมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและหลวงปู่ชอบฐานสโมอนุโมทนาสาธุ